ครับน้องหนูน้อยกุ๊กกุ๊กกูอันนี้นะ งัว อยู่ข้างล่างนะวันนี้ โอ้ ปวดเห็นไหม เออ ปวดขาเหรอเว้ย ให้คนถีบแต่จักรยานมอไซค์มีบ่ให้ขี่ เออ นอนดำมีเนาะ ขี่มอไซค์ก็หอนเร็วแล้ว จักรยานปวดขา งัวน้อย จุกรู <laughs> อันนี้ต้นผักกระเดานะคะ โอ้ดกแห้งเต็มอยู่ เขามาเก็บหมู่บ้าน ดกแห้งนะ ต้องไปป่ายเลยเขาเอาบ่ได้ โอ้ปวดขา ปวดขาแห้ง เอ้ย เออ โอ้ ป่าข้าวโพดที่เปิดน้ำใส่เมื่อวาน หญ้าเขียวขึ้นกว่าเดิม <laughs> ใส่ปุ๋ยแล้วก็เปิดน้ำใส่แล้วเด้อเบิงหญ้างามแห้ง ไม่ใหญ่ เออ โอ้ย แม่ใหญ่วันนี้เรามีภารกิจเก็บบักพริกนะนี่ แม่ใหญ่ก็มาโอ้ยบ่ได้เอากระขู่มาสับ อันนั้นยายยงนะอันนั้นแม่ใหญ่อยู่ข้างหน้านะนะ บ่ได้เอากระขู่มา
กูจะได้ถีบกับกูเอามา
ถีบรถมากก็ปวดขาเลย มีรถมอเตอร์ไซค์แต่ไม่ให้ขี่ น้ำมันเต็มถัง จอดไว้เฝ้าบ้าน
เอาถือรถจัก บ่ฮู้จัก
เขาบบอกจ้ะ เขาถามปุ๊บโลจักบาทแล้วเพิ่นว่างสายเลย
เก็บมาโหลดเพิ่นว่า
เก็บมาเลยเพิ่นว่า ไปแล้วมีลง เดี๋ยว
ไปจอดในหุ่นหุ่นทั้งในหุ่นมันอยู่นี่มันแดด
เออ แม่ใหญ่จะมาเก็บบักพริกนะ ดูนะวันนี้บักเมี่ยงมันจะออกมาเก็บบักพริกไหมนะ โอ้ยหมูอ้วนมื้อนี้หมูอ้วนเนี่ยออกมาหน้าเด้อ เบิ่งคนหน้าตาดีใจ <laughs> มันสิแก่ของหมูไปเลยบ่นี่ ฮะ ดีใจบ่ครับ แหน่ บ่บ่เสาสิหักนะ เก่งคักลง ลงเลย ลงเลย อึ๊บอึ๊บอย่า นะบ่บ่ บ่มีบ่มีอ้วนบ่มีบ่มี ลบ สิต่ำจักรยานลงปังงางวัน บักหมู <sighs> ส่อง สวัสดีเบอร์รี่เชอรี่ มา เก็บบักพริกนะนี่นะป่าพริก